สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับนักสู้เมืองหนองบัวนะครับสนใจ ฝีมืออาจารย์ปู่นะครับวันนี้จึงมาขอท้าประลองอาจารย์ปู่ปรบมือต้อนรับนักสู้เมืองหนองบัวครับ วันนี้เล่น4กระดานครับ มาชมกระดานที่1นะครับออกตัวสวยงามนะครับ นักสู้จากเมืองหนองบัวลำภูนะครับ ผู้มีความใฝ่ฝัน อยากท้าประลอง อาจารย์ปู่มา หลายสัปดาห์แล้วครับมาติดต่อไว้วันนี้ได้โอกาสนะครับ มีเวลาและได้โอกาส ให้สู้เต็มที่เลยครับ4กระดานใช้เวลาประมาณ10นาทีเศษๆนะครับ ดูกันเต็มอิ่มแล้วครับ เพื่อจะได้รู้จากฝีไม้ลายมือ ดูกันน้อยๆกระดานนี้บางทีบางครั้งก็ยังไม่ได้ เห็นลายมือฝีมือเท่าที่ควรนะครับ โอ้กระดานที่หนึ่งนี้ นักสู้เมืองหนองบัว นะเดินเกมได้สวยนะครับมีโอกาสได้เข้าฮอต สวยงามด้วยนะครับ ในขณะที่อาจารย์ปูก็มีโอกาสเข้าฮอตเหมือนกัน แต่เส้นทางเข้าฮอตของอาจารย์ปูนั้น มีขวากหนามแล้วนะครับ ก็โดนฆ่าฮอต น่านะครับอาจารย์ปู่เข้ามาแล้ว โดนฆ่าฮอตไปแล้วครับ กระดานนี้อาจารย์ปู่เพลี่ยงพล้ำชัดเจน นี่ครับก็ โดนฆ่าฮอตแล้วก็ยังมาโดนกินหมากอีกนะครับ หมากก็จะล่อยหลอลงไป สามหมากที่อยู่ตรงนี้ก็ช่วยอะไรกันไม่ได้นะครับ เพราะว่าได้แยกกันแล้วนะฮะ โดนไล่กินฟรี ไม่มีที่ไปแล้วครับโดนกินฟรีแล้วครับ กระดานที่หนึ่งนี้ ชัดเจนนะครับอาจารย์ปู่เพียงพล้ำก่อนนะครับ ก็ไปชมกระดานที่สองกันแล้วกันนะครับ เส้นนี้ไม่ผ่านนะครับไม่ผ่านแน่นอน ครับเป็น นักสู้เมืองหนองบัวนะครับเป็นฝ่ายชนะอาจารย์ปู่ในกระดานที่หนึ่งครับ มาชมกระดานที่สองครับ กระดานที่หนึ่งนั้นนักสู้เมืองหนองบัวโชว์ฝีมือเต็มที่นะครับปราบอาจารย์ปู่ได้ไปแล้วหนึ่งกระดานครับ กระดานที่สองนี้เป็นอย่างไรนะครับ กระดานที่สอง อาจารย์ปู่นั้นเล่นช้าๆเนิบๆนะครับแต่แข็งแกร่ง แล้วใครผลีผลามก็ โดนจัดการนะครับ นักสู้เมืองหนองบัวก็เตรียมการมาดี นะครับ จะไม่พยายามไม่เพลี่ยงพล้ำได้ง่ายนะครับ โอ้นี่ก็ได้แลกกิน2นะครับเพื่อไปค้ำไม่ให้ ด่านหลัง มาได้ง่ายนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาชม นะครับ การแข่งขันในกระดานที่2นี้ โอ้โหนะครับ อาจารย์ปู่นะครับเล่นงานเลยนะครับ เล่นงานแรกให้ นักสู้เมืองหนองบัวกินแล้วก็ โดนกิน3รวดเลยครับ ทำให้ อาจารย์ปู่ตีเสมอได้ 1-1 ครับ สุดยอดครับ มากระดานที่3ด่านที่3นะครับกระดานที่2นั้น อาจารย์ปู่โชว์ฝีมือได้ สุดยอดนะครับสุดยอด นะฮะกิน3แล้วก็ชนะเป็นฝ่ายชนะไปนะครับ ในกระดานนี้กระดานที่3อาจารย์ปู่ยังเล่น เหมือนที่เล่นกับหลายๆคนนะในเกมเช่นนี้ในการเดินเช่นนี้จะเสียเปรียบนะครับ อาจารย์ปู่เปิดไหมเปิดให้กินนะครับ เปิดให้กินแล้วก็ จะแทรกเข้ามาที่ นะฮะตาที่15นะครับ แทรกเข้าไปแล้วก็โดน นะครับ นักสู้เมืองหนองบัวก็จะเข้าฮอต ซึ่งมีภาษีดีกว่า อาจารย์ปู่เข้าฮอตแต่ว่าโดนฆ่านะครับ เข้าไหมเข้าไปแล้วครับเข้าไปแล้วก็โดนแลกกินฮอตนะครับ เดินแลกกินฮอตนะครับ แล้วก็โดนแลกหมากอีกนะครับ ยิ่งทำให้ หมาก ล่อยหลอลงไปเรื่อยๆนะครับไล่เข้ามุม นะครับไล่อาจารย์ปู่เข้ามุมแล้วก็ สกัดกั้น นะตัวที่อยู่เส้นกลางนี่นะครับ หมายเลขแล้วก็ไปที่กระดานที่19มา24ก็โดนไล่ กินฟรีครับ กระดานนี้อาจารย์ปู่แย่แล้วนะครับแย่แล้ว มาสู่เส้นกลางนี้ก็ไปไหนไม่ได้นะครับ ในกระดานนี้ นักสู้เมืองหนองบัวเป็นฝ่ายขึ้นนำ 2-1 ครับ มาสู่กระดานที่4กระดานสุดท้ายนะครับ นักสู้เมืองหนองบัวขึ้นนำ 2-1 แล้วนะครับกระดานที่ 4 นี้ จะมาดูว่าอาจารย์ปู่มีอะไรแก้ไขไหม จะตีตื้นขึ้นมาได้เสมอไหมครับแต่ถ้าแพ้อีกก็ อับอายขายขี้หน้าลูกศิษย์ลูกหานะอาจารย์ปู่ นะครับ เป็นการต่อสู้ที่เข้มข้นนะครับขับเดินช้าๆแต่ว่า ละเอียดละเมียดละไม สุขุมลุ่มลึก นะครับอ้าวโดนแรกกิน 2นะครับ กิน2เหมือนกันนะครับแต่ว่าได้เปรียบเมื่อไปอยู่จุดนั้น ตรงนี้ นะครับอาจารย์ปู่เข้ามา ที่ เสี่ยงภัยนะครับ ลองดูว่า <coughs> จะเป็นเช่นไรนะครับเสี่ยงขนาดไหน ครับ
Hmm.
นักสู้เมืองหนองบัวขึ้นไปแทรกนะขึ้นไปเตรียมแทรกกระดาน แทรกตาที่14นะครับแทรกไปแล้วครับ แทรกไปแล้ว อาจารย์ปู่จำเป็นต้องปิดนะฮะแต่ว่าเมื่อปิดแล้วทำให้เปิดด้านนี้ถูกแลกกิน2นะครับ เสียหายนะครับเสียหายแล้วเพราะว่า นักสู้เมืองหนองบัวก็จะได้เข้าฮอต แล้วก็มีส่วนที่จะได้เปรียบนะครับ แต่ว่าอาจารย์ปู่ก็คงไม่ยอมง่ายๆนะ อาจารย์ปู่มีหมากมากกว่าแต่รูปเกมนั้นแพ้นะครับรูปเกมนั้นเสียเปรียบ ชมต่อไปครับก็เป็น นักสู้เมืองหนองบัวนะครับ เข้าฮอตไปแล้ว ก็เป็น หน้าที่ป้องกันตัวละคราวนี้นะครับ ตัวที่2ก็จ่อที่จะเข้า นะครับ อาจารย์ปู่ก็เข้าฮอตไปแล้วนะครับ เตรียมการป้องกันลูกทีม ในขณะที่ นักสู้จากเมืองหนองบัวนะครับ ก็ระมัดระวังในการเดินมาก เนื่องจากตัวเองมีหมากน้อยกว่า นะครับจะสามารถรักษาความ ได้เปรียบที่มีฮอต2ตัวได้นานไหมครับ แลก ค่าหมากของ อาจารย์ปู่ให้น้อยลงไปนะครับ แล้วก็เตรียมการที่จะปราบฮอต นะครับอาจารย์ปูก็ต้อง พยายามหลบนะครับ ตนเองมีฮอตตัวเดียว ต้องระมัดระวัง เดินผีผลามันโดนแลกค่าฮอตแล้วก็จบนะครับ แต่ว่า เป็นเรื่องที่ยากพอสมควรที่อาจารย์ปู่จะเอาตัวรอดได้ นะครับ เพราะนักสู้เมืองหนองบัวนะครับ เตรียมการมาดี นะครับดูสิครับ การป้องกันตัวของอาจารย์ปู่ได้จะได้ขนาดไหนนะครับ เป็นฝ่ายถูก ไล่อยู่ตลอดนะฮะ นี่ครับเข้าฉากนี้แล้ว อาจารย์ปู่รอดยากนะครับ อาจารย์ปู่ถูกแลกกินแล้วครับ ฮอตหายไปแล้วเหลือหมาก2ตัวแต่อยู่ในเส้นทางที่อันตรายมากนะครับเส้นทางที่ผ่านได้ยากมากนะครับ นะฮะสัญญาณอันตรายมาแล้วนะครับ เสียงดนตรี รุกเร้านะครับ จบนะอาจารย์ปู่นะครับ จบแล้วอาจารย์ปู่โดนฆ่าแล้วนะฮะ สุดท้ายอาจารย์ปู่ก็เป็นฝ่ายพ่ายแพ้ไปนะครับนักสู้เมืองหนองบัวนะชนะขาดลอย 3-1 ครับ ขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามารับชมสวัสดีครับ